สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สมาชิก WorldVentures ทุกๆท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ โซดาค่ะ ธันนรีธันจิราถาวโรจน์ค่ะ วันนี้โซดาจะเข้ามาสอนเพื่อนๆในหัวข้อของการจอง Dream Trip เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ขอโทษ การจองเอ่อรถเช่าตั๋วเครื่องบิน ห้องพัก โรงแรม รีสอร์ท เรือสำราญ หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ แต่วันนี้จะอยู่ในหัวข้อของการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะโซดาจะทำเป็นตัวอย่างในการจองตั๋วเครื่องบินให้ทุกๆท่านนะคะ แต่โซดาก็จะบอกทุกท่านในเรื่องของการจองอื่นๆด้วย ซึ่งซึ่งในรายละเอียดต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของแต่ละแต่ละตัวไปนะคะ วันนี้เราจะเรียนตัวในเรื่องของตั๋วเครื่องบินกัน อันดับแรกเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็คีย์ domain name ของทุกท่านที่เป็นชื่อเว็บไซต์ของท่านนะคะ ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ ของโซดาก็เป็น Soda Club นะคะ dot dream trips live อย่าลืม s นะคะ dot com trip มี s ด้วยนะคะ แล้วก็ enter ค่ะ เขาก็จะพาเรานะคะ ไปยังหน้าเว็บไซต์ของเรา ซึ่งหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆสะดวกในเรื่องของการจองตั๋ว จองห้องพักโรงแรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่เขาเป็น guest ของของเราอะค่ะ อย่างเช่นเราเอานำบัตรไปประชาสัมพันธ์เพื่อนฝูงเราบอกว่าเอ่อเนี่ยเวลาทุกครั้งที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมรถเช่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาจองที่เว็บไซต์เราได้นะ เว็บไซต์เราสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะ ขึ้นเครื่องบินนี่ก็รับประกันเขาเรียกว่าอะไรชีวิตนะคะ มี insurance insurance อยู่ที่ประมาณ สองแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ หก ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น hotel เป็น car เป็นอะไรก็ตาม ถ้าเเขาเข้ามาซื้อที่เราแล้วไปเจอที่อื่นถูกกว่า เราก็รับประกันความพอใจโดยการคืนเงินส่วนต่างของราคาระหว่างอีกเว็บไซต์หนึ่งกับอีกเว็บกับเว็บเรานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างนะคะ ก็คงจะทำให้เพื่อนๆเราที่เข้ามา search อะไรต่างๆในเว็บเราเขา happy มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นของแถมของสมาชิกที่เป็น Member Club ของเรานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆนะคะ และบางครั้งอาจจะแอบแอบไปทำเป็นรายได้เสริมเอ่ออะไรเหมือนกับว่าไปแนะนำแล้วก็ได้คอมมิชชั่นด้วยนะคะ คอมมิชชั่นนั้นเนี่ยบริษัทก็อย่างที่เรียนรู้ใน Business Business Class นะคะว่าเอ่อ ถ้าเราแนะนำเพื่อนและเพื่อนซื้อจองผ่านเว็บไซต์เราเราได้คอมมิชชั่นออกมาเป็น point ซึ่ง point นี่แหละทำให้ Member Club เนี่ย เขาได้เที่ยวฟรีค่ะ นี่แหละที่เป็นสาเหตุของคำว่าเที่ยวฟรี นะคะ ทีนี้เราเข้าไปค่ะ โซดาขออนุญาตเข้าไปด้านในดีกว่านะคะ เพราะเราเนี่ยเป็นสมาชิกแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ได้เป็นสมาชิกเขา sign in log in ไม่ได้ เขาก็ซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาเขาคีย์คีย์คีย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ต้องเลือกว่า book as a guest นะคะ เพราะเขายังไม่เป็นสมาชิก แต่ถ้าเราจะค้นตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่า book as a member นะคะ แต่ทีนี้สดาอยากจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะคะ ก็ล็อกอินเข้าไปค่ะ ก็ใส่รหัสของตัวเองนะคะ แล้วก็ password password ของเราเนี่ยจะเหมือนกันทุกเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆต้องจำไว้ จำไม่ได้ก็กด forgot password นะคะ เขาก็จะส่ง password ให้เราคีย์ใหม่ ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะค่ะ มาเจอหน้านี้แล้วค่ะ ข้างบนด้านซ้ายจะบอก Welcome to Dream Trips Live ธันนรีธันจิราถาวโรจน์นะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น เมนูต่างๆ ที่จะนำพาเราไปยังที่การจองครูซต่างอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยส่วนต่างๆทั้งหมดเนี่ย สดาอยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปแวะชม แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย เอาเป็นว่าเอาหลักๆดีกว่านะคะ ตรงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนของโซนนะคะในการ Dream Trip Mall นะคะ ซึ่งซึ่งจะมีอนาคตนะคะ อาจจะมีการช้อปปิ้งมีอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ตรงกลางจะเป็น Dream Trips นะคะที่ที่ที่เป็นแพ็กเกจนะคะ ซึ่งคนที่จะซื้อหรือคลิกเข้าไปตรงนี้แล้วทำการซื้อได้จะต้องเป็น Member Club เท่านั้น คนที่เป็น Guest ของเราอ่ะซื้อไม่ได้นะคะนั้นเนี่ยตอนนี้โซดาจะจองตั๋วนะคะ วันนี้จะพูดในหัวข้อพี่ในหัวข้อหนึ่งหัวข้อเลยก็คือในเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบิน โซดาก็คลิกติ๊กตรงนี้ว่า flight นะคะ แล้วโซดาจะซื้อแบบ one way ticket นะคะ ก็คือไปแบบ one way แล้วก็จากนะคะ ถ้าเราไม่ทราบโค้ดของสนามบินใดใน ที่ไหนก็ตามก็เข้าไป search ที่ Google ได้นะคะ แต่อันนี้โซดาจะจำได้ก็คือ บี เค เค เราจะไป ของนะคะบางสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ไปถึงภูเก็ตนะคะ หรือว่าเราจะคีย์เป็นจังหวัดแบบนี้เลยก็ได้ มันก็จะขึ้นมาให้เราว่าภูเก็ต International Airport นะคะ แล้วก็คลิก เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลิกวันที่ที่เราจะเดินทาง วันนี้โซดาจะเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อจะไปเจอผู้นำนะคะ แล้วระบุโปรแกรมเดินทางนะคะว่าจะเดินทางไปประมาณ แปดโมงเช้าไปตอนเช้าเพราะว่าทั้งวันคงจะต้องได้คุยในเรื่องราวของธุรกิจกับ ผู้ผู้นำที่ภูเก็ตสุราษฎร์อะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมาคุยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชื่อเสียง และความสนใจเนี่ยแทบทุกทิศเลย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็ต้องไปขอนแก่นอีกนะคะ แต่โซดาจะไปกับน้องดาวนะคะ อาร์ เอ็ม ดี คนสวยของเราก็ต้องคลิก สอง คนค่ะ แล้วก็เป็น adult นะคะ คือเป็นผู้ใหญ่ที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ search แบบ turbo turbo search เลย แล้วก็ quick search ค่ะ กดไปแล้วนะคะ เราสักครู่ค่ะ อ่า มันก็จะเข้าสู่ของหน้าตาที่เขากำลังอูเครื่องบินกำลังเดินทางเลย ค้นหาให้เรานะคะ just a moment นะคะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับการค้นหาในเว็บไซต์เรานะคะ เพื่อนๆลองเข้ามาบ่อยๆ เพื่อนๆก็จะเข้าใจ ทีนี้เราก็จะดูนะคะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะบอกว่ามีสายการบินอะไรบ้างให้เราดูนะคะ ถ้าเราเจอสายการบินไหนที่ถูกกว่าของเรา เราซื้อของเรานะคะ แล้วก็ทำเรื่องทำเรื่องเคลมเข้าไปที่บริษัทนะคะ ไปที่อีเมลของบริษัทนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเรื่องเคลมประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันทำการ บริษัทก็จะส่งคืนมาให้เรา แต่ภายใน หนึ่ง วัน สอง วัน บริษัทจะส่งอีเมลกลับไปว่าออขอบคุณนะคะที่ใช้โลเวีย ขอบคุณที่ใช้เว็บไซต์เราในการค้นหานะคะ เราได้รับ การเคลมของท่านแล้ว เราได้รับพิจารณาแล้วว่ามันเป็นจริง เราก็จะคืนเงินส่วนต่างให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นมาหมดแล้วสำหรับกลุ่มคนไทยเรา เพื่อนๆ ทีมงานของสมาชิกโซดาก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้โซดาจะใช้ของการบินไทยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ lowest price นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญแต่ทีนี้เราต้องดูช่วงเวลาด้วยอะค่ะ เพราะว่าช่วงเวลามันมันจะบอกว่า หนึ่งร้อยห้า เหรียญเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะคะ จากสุวรรณภูมิไปภูเก็ตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยห้า เหรียญเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาไหน โอ้โซดาต้องการไปตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กลับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ตอนดึก เพราะฉะนั้น เจ็ด พี เอ็ม นี้ไม่ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ สิบ พี เอ็ม สี่ทุ่มก็ไม่ใช่ สี่โมงก็ไม่ใช่นะคะหกโมง ราคาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ สองทุ่ม แปดโมงนะคะ สองทุ่มนะคะ แปดนาฬิกา ก็ไม่ได้อีก สองโมงค่ะ ก็ไม่ได้อีกค่ะ อยากไปตั้งแต่เช้า เพราะว่าจะได้ทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย ไปถึงก็เก้าโมงเข้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยก็ได้มีโอกาสพักผ่อนก่อนที่จะเจอผู้นำนะคะ โซดาก็เลยเลือก เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีของวันพฤหัส November วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือตัวนี้โซดาเลือกตัวนี้นะคะ เวลาเราเลือกได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดคำว่า แล้วเขาจะบอกเวลาอะไร Arrive ด้วยนะคะ ก็คือเวลาไปถึงก็คือ เก้านาฬิกาก็คือ เก้าโมงเช้านะคะ ทีนี้เราต้องการดู detail ว่ามันเป็น flight อะไรนะคะ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้ว่า take off กี่โมง landing ถึงถึงกี่โมงนะคะอ่าเป็น flight สองศูนย์หนึ่งสดาขออนุญาตก๊อปเพราะว่าเดี๋ยวข้างในเขาจะถามว่าเรา flight อะไรนะคะ ก็โอเค หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อคน include tax and fee แล้วนะคะ ทีนี้ก็ add to cart ถ้าเราพอใจราคาแล้วก็ add to cart เขาก็จะประมวลผลว่าราคานี้ยังคงนิ่งอยู่ที่ราคานี้หรือเปล่า หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไร อ่ะเขาก็จะบอกว่า congratulations your selection has been added to shopping cart นะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราโอเคแล้วเราก็ check out เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่โอเคก็ continue ไปใหม่ ไปหาใหม่นะคะ check out นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการของออการคีย์โปรไฟล์ของผู้โดยสารนะคะ confirm ก่อนว่าเออเจ็ดโมงเช้านะ ไปถึงเก้าโมงนะจำนวนเงินเท่านี้เดินทางสองคนนะคะเเสร็จแล้ว แล้วก็ check out อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือการยืนยันนะคะ แล้วก็ check out อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็อยู่จะอยู่ในหน้าจอของการคีย์ชื่อของผู้โดยสารแล้วนะคะตรงนี้เขาจะบอกว่า travel insurance นะคะ ก็คือ please select your country of residence นะคะ ก็คือให้ให้เราเนี่ยนะคะเลือกประเทศ ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เลือก Thailand อ่าฮะ และทีนี้เนี่ยเขาก็ให้เรากรอกรายละเอียดของผู้โดยสาร passenger details นะคะ คนแรกเนี่ยก็คือเราผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บไซต์ ถ้าเป็นเจ้าของเว็บไซต์แล้วเรากดคำว่า self ตรงเนี้ยเอ่อถ้าเรามีเอ่อเขาเรียกว่าประวัติในการเคยคีย์เคยเคยเอ่อเคยซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านตรงนี้มันก็จะขึ้นมาทันทีเลยธันรีธันจิราถาวโรจน์นะคะ แล้วก็ birthday ก็ขึ้นมาด้วย อีเมลก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็ gender นี่ไม่ขึ้นเราต้องมากดใหม่เป็น free female นะคะ แล้วก็สายการบินอะไร กดคำว่า Thai Airways นะคะ แล้วก็ flight อะไรนะคะ แล้วก็กด สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เมื่อกี้เราจำไว้ ส่วนผู้โดยสารคนที่สองนะคะ ค่ะ ก็สดาก็จะมาคีย์คนที่สองนะคะ ก็คือน้องดาวนะคะ ก็คือปีติพรนะคะ ปีติพร เอาเป็นภาษาไทย เปลี่ยนภาษานิดนึง ปิติพร ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถผิดได้แม้แต่คำเดียว ต้องมีการตรวจสอบดีๆ อย่าคาดเดาว่าเขานามสกุลแบบนี้แล้ว เออมันจะสะกดแบบนี้ตามตามใจเรานะคะ ก็คือต้องต้องดูให้ดีๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างคำว่าเกิดเนี่ยบางคนอาจจะเป็นตัว T อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็เป็น birth of date ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ วันเกิดนะคะ วันเกิดก็คือ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดหก น้องดาวเกิดหนึ่งเก้าเจ็ดหก เดือน มีนาคม วันที่ห้า นะคะ แล้วก็อีเมล ก็ใส่เมลไปนะคะ Daisy อ้าว ภาษาไทยอีก ขอโทษนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อน D A I S Y daisy dot thailand at gmail dot com เพื่อนๆที่ได้ยินก็วันหลังถ้าจะ เขียนเมลมาหา น้องดาวก็ตามนี้เลยนะคะ Gender ก็เป็นเพศอะไร female นะคะ แล้วก็ airline ก็คือการบินไทย flight อะไรนะคะโซดาลืมอีกแล้วค่ะ สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยตรวจสอบดีๆนะคะว่าโอเคไหม ทุกสิ่งอย่างโอเคเรียบร้อย ปิติพรสะกดสะกดถูกต้อง N O I K E R D สะกดถูกต้องนะคะ อันนี้คือโซดาซื้อจริงๆ เนาะ ก็ กด continue เสร็จปุ๊บ มันก็จะประมวลผลนะคะ ให้เรา make payment ว่าเราจะ payment ด้วยอะไรนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกสอง สองช่องนี้ระหว่าง credit card กับ Rovia Bus นะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งราคา สองร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ นะคะ ก็คือ โซดาจะเลือกจ่ายผ่าน Rovia Bus นะคะ ก็จ่ายไปแล้ว Rovia โซดาเหลืออยู่ที่ หกร้อย กว่านะคะ จ่ายไป สองร้อย กว่าก็จะเหลืออยู่ที่ สามร้อย กว่าเหรียญนะคะ ก็ทีนี้ก็ address นะคะ ที่ต้องการให้ส่ง นะคะ ก็เป็น address ของโซดานะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้าแปด นะคะ M E U N G อำเภอ อำเภอเมืองนะคะ อยากเป็นคนเมืองนะคะ จริงๆไม่ใช่ค่ะ สดาอยู่อำเภอหนอง ม่วงไข่ K H A I นะคะ แล้วก็ P H R A E แพร่นะคะ ประเทศไทย Thailand State Province ก็คือแพร่ P H R A E นะคะอ่ะฮะ State Province ก็คือแพร่ City ก็คือหนองม่วงไข่อ่าฮะ เขาให้เรามากรอกช่องนี้เนาะ ห้าสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ ตรงนี้เอาเป็นแค่ address กับตำบลนะคะ แล้วก็ select country นะคะ <laughs> แสดงก็ไปใส่ country ข้างบน ลืมไปค่ะ พอดีเขาเปลี่ยนหน้าตาค่ะ ช่วงก่อน มันไม่เป็นอย่างนี้ ไม่ได้เข้ามาซื้อนานแล้ว ไม่ได้เข้ามาซื้อตั๋วนานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วเหมือนกัน แล้วก็ number phone ศูนย์เก้าศูนย์ สี่ห้าเก้า หกเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ นี่คือ นำเบอร์โทรของโซดาค่ะ แล้วก็ I agree to Lovia's term and conditions นะคะ แล้วก็ pay now ได้เลยนะคะ ก็โซดาก็จะทำการจ่ายเลยนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จ่ายเลย จ่ายผ่าน Lovia Bucks นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าผลประโยชน์ที่เรามีเนี่ย ในทุกๆครั้งที่เราถูกหักจากผลประโยชน์เนี่ย มันจะมาอยู่ที่ Lovia Lovia ของเรา Lovia Bucks ของเรานะคะ แล้วก็เราก็สามารถเอามาจ่ายซื้อตั๋วซื้อทัวร์ห้องพักทุกสิ่งอย่างได้ เท่ากับว่าต่อไปเนี้ยชีวิตการเดินทางท่องเที่ยวของเรา เราไม่ได้ควักเงินแล้ว เงินก็ส่วนเงิน รายได้ส่วนรายได้ มัน happy มากๆเลย และเราก็รู้สึกว่ามันกดง่ายมากๆเลย กด กดง่ายกว่าที่มันจะกดเป็นเงินน่ะนะคะ ก็รู้สึก happy มากๆกับการทำธุรกิจนี้ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะอะค่ะ ก็เป็นการใช้ชีวิตแต่เข้ามาอยู่ในคลับเท่านั้นเอง เสียค่าค่าเข้าเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้โซดาก็จะ pay now เลยนะคะ รอสักครู่ ถ้า congrats ปุ๊บเขาก็จะส่งไปยังอีเมลของปิติพร และก็อีเมลของโซดาค่ะ ว่า เอ่อ confirm นะคะ confirm trip confirm travel นะคะ ว่าเป็นอะไรเราก็สามารถเอาใบ confirm เนี้ยไปยังที่เคาน์เตอร์ หรือไม่จำเป็นต้องยุ่งยากก็ได้ค่ะ เพราะโซดาก็ทำไม่ยุ่งยากเลยก็คือเอาบัตรประชาชนไป confirm check in ที่หน้าตรง เวลาเราเช็คอิน ขึ้นเครื่องอะนะคะ ก็แค่บัตรประชาชนก็จบแล้วค่ะ เพราะเพราะเราจ่ายตังค์แล้วถือว่าโอเค เพราะว่า เว็บไซต์ของเรามีมาตรฐานค่ะ ไม่ต้องกลัวโกงนะคะ ก็รอให้มันประมวลผลนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำตามขั้นตอนแล้วก็เข้าใจง่ายๆค่ะ เป็นการเข้าไปซื้อตั๋วซื้อเอ่อซื้อตั๋วครั้งนี้เข้าไปง่ายๆ ไปเลือก flight เลือกอะไรเสร็จก็จ่ายเงินจ่ายผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือ Lovius Bucks Lovia Bucks นะคะแอบเห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่า your booking is complete นะคะ your trip is ไอ ดี ตรงนี้เราสามารถเอา ไอ ดี ตรงนี้ไปยื่นให้กับที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะส่งอีเมล แล้วก็ ticket เนี่ย boarding pass นะคะ boarding pass เราไปรับที่นู่นนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว confirm นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกๆท่านคง happy กับธุรกิจ WorldVentures นะคะ รองรับความยิ่งใหญ่ของธุรกิจเครือข่ายตัวใหม่ หน้าใหม่ที่มี เขาเรียกว่า แรง แน่นอน ถ้ามาเปิดที่สาขาประเทศไทย วันนี้รู้ข่าวแล้วรีบ นะคะ รีบมาทำการสมัครกันอย่างรวดเร็ว และถ้าเพื่อนคนไหนสมัครแล้วก็รีบทำความรู้จักกับมันให้อย่างลึกซึ้งค่ะ และเราก็เอาสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรารู้ไปบอกเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเขามา happy มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ make a living living with WorldVentures ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ